เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ และสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การศึกษาความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโปรแกรมการบัญชีโดยใช้ AI ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปานวาดเลขที่ 15 ค่ะ จุดประสงค์ในการจัดทำโครงงานนะคะ ในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยี AI เข้ามามีบทบาทในการทำงานมากขึ้น การบัญชีก็ต้องปรับตัวให้ทันสมัย การศึกษาโปรแกรมทางการบัญชีที่ใช้ AI จึงมีความสำคัญ เพราะช่วยเพิ่มความรวดเร็ว ความแม่นยำ ลดข้อผิดพลาด และช่วยวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน เพื่อการตัดสินใจทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเหตุนี้กลุ่มของพวกเราจึงได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้นมาค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่นำมาใช้ในโปรแกรมบัญชี 2. เพื่อศึกษาการทำงานและลักษณะการประยุกต์ใช้ AI ในโปรแกรมบัญชี 3. เพื่อส่งเสริมความเข้าใจและตระหนักถึงบทบาทของเทคโนโลยี AI ในการพัฒนาวิชาชีพบัญชีในอนาคต ตัวอย่างโปรแกรมบัญชีที่ใช้ AI โปรแกรมบัญชีออนไลน์ ระบบบันทึกบัญชีอัตโนมัติจากเอกสาร โปรแกรมวิเคราะห์งบการเงินด้วย AI ระบบตรวจสอบความผิดปกติของข้อมูลบัญชี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุกัญญาเลขที่ 24 ค่ะ ค่ะ การทำงานของ AI ในงานบัญชีนะคะ อ่านใบเสร็จ ใบกำกับภาษีอัตโนมัติ แยกประเภท รายรับรายจ่ายค่ะ ตรวจจับความผิดพลาดหรือข้อมูลผิดปกตินะคะ สรุปรายงานทางการเงินได้อย่างรวดเร็วค่ะ เปรียบเทียบการทำบัญชีแบบเดิมกับแบบ AI นะคะ แบบเดิมใช้คนบันทึกข้อมูลใช้เวลานาน มีโอกาสผิดพลาดได้สูง แบบใช้ AI นะคะ บันทึกข้อมูลอัตโนมัติ รวดเร็วและแม่นยำ และลดภาระงานของนักบัญชีด้วยค่ะ ทักษะที่นักบัญชีควรมีในยุค AI นะคะ ความรู้พื้นฐานด้านเทคโนโลยี การใช้โปรแกรมบัญชีสมัยใหม่ การคิดวิเคราะห์ข้อมูล การเรียนรู้และปรับตัวกับเทคโนโลยีใหม่ค่ะ ความสำคัญของ AI ต่ออนาคตวิชาชีพบัญชีค่ะ ทำให้งานบัญชีมีประสิทธิภาพมากขึ้น นักบัญชีมีบทบาทด้านวิเคราะห์และวางแผนมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการทำงานในองค์กรยุคดิจิทัลด้วยค่ะ แนวทางการนำ AI มาใช้ให้เหมาะสมนะคะ ใช้ AI เป็นเครื่องมือช่วยในการทำงาน ตรวจสอบผลลัพธ์จาก AI ทุกครั้งค่ะ ใช้ความรู้และวิจารณญาณของมนุษย์ควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ดิฉันเบญจกรเลขที่ 13 ค่ะ สรุปผลโครงงานจากการดำเนินโครงการการศึกษาความรู้พื้นฐานโปรแกรมทางบัญชี โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ พบว่า AI มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านบัญชี และการใช้งานโปรแกรมทางบัญชีของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และผู้เรียนได้มีการศึกษาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการบัญชีเบื้องต้น เช่น การบันทึกรายการทางบัญชี การจัดทำงบการเงิน และการใช้งานโปรแกรมสำเร็จรูป ผลการศึกษานี้ชี้ให้เห็นว่า AI สามารถช่วยอธิบายเนื้อหาที่ซับซ้อนให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของขั้นตอนการใช้งานโปรแกรมทางบัญชี การวิเคราะห์ตัวอย่างข้อมูลทางการเงิน และการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดจากการบันทึกบัญชี ช่วยลดความสับสนและเพิ่มความมั่นใจในการเรียนรู้ของผู้เรียน นอกจากนี้ AI ยังช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองตลอดเวลา ทำให้เกิดความยืดหยุ่นในการศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้แบบต่อเนื่อง จากการดำเนินโครงการยังพบข้อจำกัดบางประการ เช่น ผู้เรียนบางส่วนยังขาดพื้นฐานทางด้านบัญชี ทำให้ต้องใช้เวลาในการทำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาให้มากขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินตภาเลขที่ 6 จากการหาค่าคะแนนของการตอบแบบสอบถาม โดยใช้เกณฑ์การแปลความหมายของค่าเฉลี่ย ผลปรากฏว่าผู้ตอบเนื้อหาเกี่ยวกับโปรแกรมที่เรียนบัญชีเข้าใจง่ายไหม อยู่ในระดับ 4.70 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ระดับความคิดเห็นมากที่สุด ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง จำนวน 48 คน คิดเป็นร้อยละ 96 รองลงมาคือเพศชาย จำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 4 ประโยชน์ที่ได้รับ ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ที่นำมาใช้ในโปรแกรมบัญชี 2. ผู้เรียนเข้าใจหลักการทำงานและการประยุกต์ใช้ AI ได้อย่างถูกต้อง 3. ผู้เรียนสามารถปรับตัวและเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงในเทคโนโลยีสายงานอาชีพ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ